น่าจะดีนะอย่างขี้อ้อนความสามารถก็เยอะขนาดนี้นะฮะแล้วอย่างนี้นะผมเห็นทราบข่าวมาว่าตอนอยู่ในบ้านนี่ต้องมีการฝึกซ้อมอะไรกันเยอะแยะมากมายในเรื่องของผิวดูแลยังไงครับเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวเขาไม่อิจฉากันหรอมานี่มานี่
จริงๆแล้วครับ จริงๆแล้วถังเบียร์ไม่ค่อยจะห่วงเท่าไหร่ครับจริงๆเป็นคนนอนดึกมากแล้วหน้าก็จะโทรมใช่ไหมครับแต่ว่าถังเบียร์มีวุฒิศักดิ์ครับดูแลถังเบียร์โดยตลอดเลยไม่ค่อยกลัวอะไรครับ
ครับ นี่ฮะ เอานะฮะมีวุฒิศักดิ์ดูแลนั่นเองนะเอ้าเพราะฉะนั้นขอเสียงกรี๊ดให้วุฒิศักดิ์ด้วยนะครับผม
ใช่ ขอเสียงด้วยครับ
เออเยี่ยมมากๆเลยนะแล้วไว้ใจให้วุฒิศักดิ์ดูแลในโปรแกรมของอะไรครับถังเบียร์ครับ
จริงๆถังเบียร์มาร์คหน้าทองคำครับฉีดสิว
ครับผมฮะ ฉีดสิว
ทีเน้นนวดหน้าอยู่ที่นี่หมดเลยครับ
ทำทุกอย่างเลยนะนั่นคือเป็นการการันตีว่านะฮะเรียกได้ว่าศิลปินนะที่อนาคตจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะไว้วางใจให้วุฒิศักดิ์ดูแลนะทุกอย่างเลยนั่นเองนะฮะ
วุฒิศักดิ์เป๊ะครับ ครับผม จริงๆผมเป็นลูกค้าของวุฒิศักดิ์ตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านทรูแล้วครับ
ก่อนเข้าบ้านแล้วนะฮะแล้วออกมาก็ยังคงเป็นลูกค้าอยู่อย่างต่อเนื่องนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้เชิญชวนทุกท่านนะได้มาประมาณสิบห้าวินาทีด้วยกันนะได้ให้ถังเบียร์พูดนะอยากได้ยินถังเบียร์พูดประโยคนี้ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาละฮะออกไมค์เลยนะฮะคุณถังเบียร์ครับผมประโยคของเรามีอยู่ว่ายังไงนะฮะ
หมีมีสองหู
อ้าว
หมูมีสองหู
เหมือน
เหมือนหมี
นั่น
นั่นหูหมี
นี่
นี่หูหมู
ถูกต้องนะฮะถูกต้องนะฮะ ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะเดี๋ยวเราขอผู้เข้าแข่งขันเพียงห้าท่านเท่านั้นนะฮะ
ครับผมขอห้าท่านครับ
ให้ ให้เบียร์เลือกสามท่านน้องเบนเลือกสองท่านนะครับผมอ่า ขอห้าท่านถังเบียร์เลือกสามท่านด้วยกันนะฮะคนนี้คนนี้เก็บคนนี้เก็บไว้เป็นตัวเก่งนะฮะ
มีใครสองคนไหมครับ
เดี๋ยวคนนี้มีทีเด็ดนะฮะอ้าวถังเบียร์ไปเชิญมาเลยน้องเบสเชิญมาเลยสองท่านนะฮะ มาแล้วนะฮะ รบกวนนิดนึงนะครับผมมาแล้วนะต้องขออภัยด้วยนะผมสำหรับเส้นทางการเนื่องจากเบียดเสียดยัดเยียดกันมากเลย
หูเหมือนหมี
ครับผม
นี่หูหมี
นั่นหูหมี
นั่นนั่นหูหมี นี่หูหมู
นี่ อ้าโอเคหมดเวลาแล้วข้างหลังได้เปรียบนะฮะ
นั่นหูหมีนี่หูหมู
เอาละครับผมถ้าพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวทีมงานเตรียมจับเวลาด้วยนะใครพูดได้ถูกต้องและรวดเร็วที่สุดนะรับ gift voucher มูลค่าถึงแปดร้อยบาทจากวุฒิศักดิ์ไปเลยนะครับผมอะไรนะอะไรนะ อะไรนะฮะเอาแล้วนะฮะประโยคของเรามีอยู่ว่าอะไรทีมงานเตรียมจับเวลานะถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
หมีมีสองหูหมูมีสองหูเหมือนหมี
ครับ ครับ
นั่นหูหมี
ครับ
นี่หูหมู
ถูกต้องครับผมกี่วินาทีด้วยกันฮะ แปดเก้า เก้าจุดห้าวินาทีนะครับผมเอานะคุณถังเบียร์เลือกผู้โชคดีท่านต่อเอาแล้วผม ตอนนี้คำตอบมันรู้อยู่ในใจ เพราะสำหรับเกมนี้นะ
ใช่เลยครับใช่เลยครับ
ผู้ที่ชนะท่านเดียวเท่านั้นนะที่จะได้รับ
เด็กๆมาเลยครับ
gift voucher มูลค่าแปดร้อยบาทส่วนผู้แพ้จะได้รับ gift voucher มูลค่าหกร้อยบาทไปเลยนะฮะ
เชิญเลยครับตัวเล็กเชิญครับ
เกมนี้ขอโตนิดนึงนะฮะขอโตนิดนึงจะดีอ่ะลองดูนะ
อ๋อ เอาให้น้องให้น้องเต้นด้วย
ลองดูนะฮะ น้องไหวหรือเปล่าฮะเกมนี้นะฮะค่อนข้าง
<laughs> ตื่นยังครับ
ค่อนข้างต้องใช้สตินิดนึงนะฮะ มีอีกไหมฮะ เกมนี้ต้องใช้สติอย่างสูงเลยนะฮะ เป็นเกมคล้ายๆเกมแรกของเรานะฮะ
บอกเลยว่ายากมากเกมนี้
เกมนี้ผมจะมีประโยคให้พูดนะ โดยพูดวนไปแล้ววนกลับนับเป็นหนึ่งประโยคนะ มีเวลาให้ สิบห้า วินาที ใครพูดได้ถูกต้องและเยอะที่สุดรับไปเลยนะ ที่มาช่องครับแปดร้อยบาทจากวุฒิศักดิ์นะฮะ ฟังประโยคให้ดีนะฮะ
เอาแล้วไง
ประโยคของเรามีอยู่ว่า
เอาแล้วไง
ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ ในถ้ำมีหีบมีหมีมีผีนะฮะ พูดไปพูดกลับอย่างนี้นับเป็นหนึ่งประโยคนะ มีเวลาให้ สิบห้า วินาทีเท่านั้นนะฮะ คุณถังเบียร์โชว์เลยฮะ
ขอบายเลย ขออีกทีครับขอช้าๆครับ
ในถ้ำ
ในถ้ำ
มีผี
มีผีมีหมีมีหีบ
มีหมี มีหีบ ในถ้ำมี
ในถ้ำมีหีบมีผี
หีบมีหมีมีผี
ในถ้ำมีหีบมีหมี
มีหมี มีผี
มีผี
ลองครับ
อันไหนอันไหนอันไหนขึ้นกัน
ผีนะฮะ เดี๋ยวให้น้องเบสช่วยโชว์นะฮะ
ทำไมโชว์อีกแล้วล่ะ
น้องเบสโชว์นะ
อ๋อ ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบในถ้ำมีหีบมีหมีมีผี
ในถ้ำมี หมีมีหีบ มีหีบมีหมีมีผี
สิบห้า วินาที สิบห้า วินาทีพูดวนไปวนกลับวนไปวนกลับอย่างนี้นะฮะ ใครพูดได้จำนวนถูกต้องและมากที่สุดรับไปเลยนะกิฟต์ voucher มูลค่าถึงแปดร้อยบาทจากวุฒิศักดิ์นะครับผม นะครับผมเอานะฮะส่งตัวแทนมาแล้วนะฮะ คุณน้องเมื่อสักครู่นี้บอกในถ้ำมันมีผีหนูกลัวค่ะ ส่งคุณแม่มาแทนนะฮะ ทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันนะครับผม กี่ท่านนะเนี่ยกี่ท่านนะฮะ เดี๋ยวอ่านออกกันเลยนะ ใครออกก่อนได้ตอบก่อนนะครับผม
ครับผม
อ่านะคุณแม่นะคุณแม่เตรียมพร้อมยังฮะ คุณแม่จดเลคเชอร์อยู่นะฮะ พร้อมทั้งซับหน้านะครับผม
<laughs>
ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ ในถ้ำมีหีบมีหมีมีผีนับเป็นหนึ่งประโยคนะฮะ
ครับผม
เรามาร่วมลุ้นกันนะ ใครพูดผิดนี่อายนะฮะ
เพราะว่าวุฒิศักดิ์มีมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ สาขาทั่วประเทศและมีอีกสี่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับคือลาวเวียดนามกัมพูชาครับผม
ครับ ว้าว
แล้วก็อีกที่หนึ่ง
มีอีกหลายประเทศเลยนะครับผมฮะ
ใช่เยอะมากก็คือพม่าด้วยครับคือแบบ
มา
เราทั่วมากเพราะว่าคุณภาพจริงๆครับวุฒิศักดิ์ไงก็วุฒิศักดิ์เป๊ะครับผม
อ้า
ครับสำหรับถังเบียร์นะครับขอฝากผลงานนะคะซิงเกิลแรกเร็วๆนี้แน่นอนครับและที่สำคัญปลายปีนี้เราก็จะมีหนังเรื่อง
ว
สามร้อยหกสิบ องศา Behind the Dreams นะครับเป็นการรวบรวมเบื้องหลังการถ่ายทำ True Academy Fantasia ทั้ง สิบ ซีซั่นครับผม
ว้าว
ว่า เราอยู่ข้างหลังเป็นยังไงก่อน on stage เป็นยังไงอยู่ในบ้านใครถ่ายทำอะไรยังไงเราไม่รู้ด้วยครับเราเพิ่งจะรู้ครับรู้กันเพื่อน
ถูกต้องเลยนะมันว่ามีภาพเบื้องหลังนะ เรามาดูภาพหลุดๆนะของเหล่าศิลปินดาราฮะจาก
ๆครับผม
เอ เอฟ นะว่ามีทำอะไรไว้ที่น่าอายน่าแซวบ้างหรือเปล่านะ
ครับผม
หรือมีอะไรที่น่าประทับใจบ้างนะ
<laughs> ใช่ครับ
ภาพเหล่านั้นติดตามได้นะผมกับสามร้อยหกสิบองศานั่นเอง
Behind the Dreams ครับผม
สามร้อยหกสิบองศา Behind the Dream นั่นเองนะครับผมอ้าวเอาเป็นว่าวันนี้นะหมดเวลาของพวกเราลงไปแล้วนะอย่าลืมนะฮะวันนี้นะและวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะที่บริษัทของเราลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สาขานี้สาขาเดียวในประเทศไทยนะครับผมวันนี้เราต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับขอเสียงกรี๊ดดังๆด้วยนะครับ
เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะว้าว สำหรับแฟนคลับนะคะ ถ่ายรูปกับถังเบียร์ได้นะคะเดี๋ยว